วันนี้ทีมงานใหญ่โซลาร์เซลล์ มาติดตั้ง ระบบ ติดตั้งปั๊ม submerse AC โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์และ ไฟฟ้า อินเวอร์เตอร์เป็นแบบผสมไฟ กลางวันมามีแสงแดดจะไม่ใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไม่ใช้ยังไงครับ อันนี้เรา ช่างมาทำเสร็จสรรพแล้วครับผม เพิ่งถ่าย ครับ ซึ่งมันเป็นงานเขาเรียกว่า ของโครงการมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วเราก็มาปรับปรุงให้ใช้งานได้ผลจริงๆประปากัน หมู่อะไรหมู่ที่7นะครับ ลาดแคซับตะเคียนครับ อันนี้เรา ลูกค้าเอาปั๊ม submerse ไปให้ซ่อม ซ่อมเสร็จก็มาลงให้ลูกค้า พร้อม ติดตั้งพร้อมเดินระบบให้ ครับน้ำเข้าแท้ง ต่อเนื่องครับ โซ่สายเข้าอย่างนี้ โอเคครับอันนี้เราได้ สร้างตัวแทนหรือสอนน้องเขาไว้ คือคนในหมู่บ้านนี้ครับให้เป็นคน ดูแลเรื่องระบบลึกๆครับแผงโซลาร์เซลล์เราได้เปลี่ยนวงจรให้ใหม่เลยครับ เปลี่ยนวงจรให้ใหม่ เพื่อให้ส่งกระแสไฟดี ครับผม ตัวนี้จริงๆแล้วสามารถ เชื่อมต่อระบบ Wi-Fi ได้สามารถควบคุมโดยแอปพลิเคชันได้เลยครับ นี่ผมติดไว้บ่งบอกกรณีลูกค้าต้องการเพิ่มเติม ครับ ลองดูครับอินเวอร์เตอร์ เป็นอินเวอร์เตอร์ ที่ สามารถผสมไฟ แล้วการกำหนดการทำงานแต่ละระบบของประปาหมู่บ้าน หรือประปา ที่สูบน้ำขึ้นหอถังครับง่ายๆเลยครับ ตอนนี้ ไฟนะครับ มีไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ ครับไฟฟ้ามา220โซลาร์เซลล์แต่ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า ใช้โซลาร์เซลล์โดยตรง ถ้ายกเบรกเกอร์ขึ้น2ตัว ก็ต้องไปดูที่มิเตอร์ ครับ มิเตอร์ โอเคไปดูเพื่อให้เข้าใจก่อนครับ ดูว่ามิเตอร์หมุนไหม นี่ครับ มิเตอร์หรือหม้อไฟฟ้า ของการไฟฟ้า ครับ ผมเต็มครับมิเตอร์ไม่หมุนครับ ไม่หมุนแม้แต่แอะเดียวเลย ครับ มิเตอร์ไม่หมุนเลยก็แสดงว่าใช้ไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์ครับ มิเตอร์ไม่หมุน แล้วดูน้ำออกไหมครับ ออกแน่นอน อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน เปิด น้ำไหลครับ มิเตอร์ไม่หมุนใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์โดยตรง ครึ้มๆนะครับ ก้อนเมฆบางก้อนใหญ่ แสงแดดน้อยแผงโพลี เป็นแผงโครงการ เราเพิ่มตัว booster ให้อินเวอร์เตอร์ ดังนั้น ทีมงานใหญ่โซลาร์เซลล์หรือทางเราจะคิดเหนือกว่า ช่างเจ้าอื่นครับลองได้มาสัมผัสดูครับ นะครับมิเตอร์ไม่หมุน และก็ใช้ไฟ แผงโซลาร์เซลล์ นะครับ ดังนั้นฟังก์ชันนี้จะถูกกำหนดไว้ว่า กลางวันหรือเฮิร์ตต่ำกว่า30ถึงค่อยดึงไฟฟ้ามาผสม แต่ถ้าเฮิร์ต หรือรอบตียังอยู่ มากกว่า30ใช้โซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์เต็มๆ ดังนั้นมิเตอร์ไม่หมุนดูจากระยะใกล้ก็ดู นี่ได้ครับ แรงดันไม่ขึ้นไม่ลง ก็แสดงว่าโซลาร์เซลล์ครับ อันนี้สบายใจเรื่องค่าใช้จ่าย ของหมู่บ้านในการจ่ายค่าไฟ เบื้องต้นเป็นผมผมก็คิด 100% เลยครับแทบจะไม่ได้จ่ายกลางวัน น้ำขึ้นเต็มท่อครับ <coughs> โอเค ผมให้ดูน้ำผมสูบตั้งนานแล้วก็ยังไม่ได้ ถ่ายคลิปเลยครับ ถ่ายคลิปก็ลบ โอเคครับ โซลาร์เซลล์ครับแรงเหมือน ก็คือแรงครับแรงกว่าไฟฟ้าผมกล้าพูดเลยครับ ส่งน้ำขึ้นแทงครับ ส่งน้ำขึ้นแทงน้ำก็จะเต็ม น้ำก็จะเต็มแทง ต้องฟังเสียงครับ อันนี้เราก็ติดลูกลอยให้ ติดลูกลอยนี่มันระบบควบระบบครับขนาดลูกลอยยังเป็นระบบควบระบบเลย ลูกลอยจะเป็นระบบตัดน้ำ แต่น้ำอัตโนมัติน้ำเต็มแทง อยู่การทำงานน้ำยุบ ก็ทำงานแต่ถ้าเราเห็นลูกดีดนี้ก็คือ เขาเรียกอะไรกรณี pressure แรงดันมีปัญหา เอา ลูกดีดลงก็คือการ manual สามารถทำงานได้ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับตู้นู้นเลยครับ ครับอันนี้จะเป็น ระบบที่ถูกเขียนวงจรและดีไซน์ให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาแล้ว
ยามย่างสู่ยามเย็นลมเย็นพัดปลิวมา
ครับ ขึ้นแรงครับเรามาดูกินกระแสเท่าไหร่6 ถึง 7ครับ เช่นเดียวกันครับบ่อนี้จะมีปัญหาเรื่อง น้ำซึมออก ไม่ เขาเรียกอะไร น้ำซึมออกน้อยกว่าเดิมที่ผ่านมาก็คือปกติบ่อนี้ สูบน้ำแบบ1 ชั่วโมงเรียลไทม์ได้30 ลูกบาศก์เมตร ครับแต่ตอนนี้น้ำซึมออกน้อยนะครับ กระแสก็เลย อยู่ที่6 ถึง 5 6 5 6จริงๆปั๊มตัวนี้ต้องอยู่นะครับระบบตัด เนื่องจาก <coughs> อันนี้ระบบตัดเนื่องจากน้ำในบ่อ นะครับ น้ำในบ่อต่ำกว่ามาตรฐาน ระบบจะหยุดการทำงานทันที ระบบมันจะเป็นประมาณนี้ครับน้ำ เพิ่มขึ้นมาระบบทำงาน ตั้ง30 เฮิรตซ์มีปัญหาโอเคครับ อันนี้เราเสร็จสับ 100% โอเคครับระบบนี้ค่อนข้างโอเคอันนี้คือ ช่างครับ ช่างประจำหมู่บ้าน เป็นระบบที่ ผมกล้าพูดทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับ อันนี้งานจบพร้อมส่งงานครับ เบิกตังค์ด้วยครับ ส่งมอบงานให้ลูกค้าครับ วันนี้พร้อมทั้งลูกค้าจ่ายตังค์ครบครับ ก็อธิบายลูกค้า อันนี้เราแก้ไขระบบให้ทำงานและประหยัดกระแสไฟฟ้าได้จริงๆครับ ก็ขอขอบคุณ คุณพ่อพูน ครับประธานประปาดูแลประปาตกลงกับผมว่า6 เดือนถึงจะออกจากประธานครับ โอเคครับผม